ตอนบาร์บี้ตอน เจอนางเงือกไปชมกัน ล่อหล่อไปเดินเล่นดีกว่าแฮะ เดินแถวๆชายหาด เฮ้ยนั่งเล่นสักหน่อยดีกว่าสบายสบาย เฮ้ยอะไรแบบแบบวะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เห็นแถวแถวทะเลอ่ะ เฮ้ยหรือว่ามันเป็น สัตว์ประหลาดตัวยักษ์ น้ำมัน นางเงือกกระโดดไปแล้ว โอ้ ฉันต้องถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยแล้วออกมาออกมาอีกสิออกมาอีกสิ ฮึบแชะ ว้าวสวยจังเลย อืมถ่ายสวยอะ <laughs> เฮ้ยแกห้องน้ำไปทางไหนอะอ๋อเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนิดหน่อยก็เจอแล้วแหละอ๋อโอเคขอบใจ โอ้ยลงทะเลละไปละบ๊ายบายไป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 